ลุกเลยครับพี่น้องเหลืออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเชิญนะฮะ
ครับ
นะครับผู้ดำเนินรายการของเรามากันเยอะนะครับอยู่ด้านหลังมาแล้วก็ขึ้นเวทีได้เลยนะครับพี่อาทิตย์เชิญนะครับพี่อาทิตย์นะครับขึ้นมาร้องเพลงชาติพร้อมๆกันพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ลุกพร้อมๆกันเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งทานอาหารนะครับวางข้าวไว้ก่อนนะครับ
โอเคดังครับ
พร้อมแล้วเปิดเลยได้ได้เลยครับ
เอาดูเวลาด้วยนะครับ เอา
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยเพ
ด้วยล้วนไม้
รา
ราสมังคีไทยนิราสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สลาเลือนถูกยานเป็นชาติเพลง พระเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ชัย
โย
โย
ใช่โย
ชัยโยชัยโย
ใช่โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ครับ ฮะ ก็เดี๋ยวจะให้
วัยรุ่นมากไว้ว่ะ
พี่สมศักดิ์นะครับอาจารย์สมศักดิ์จตุคามนะครับได้ปราศัยต่อ นะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เดี๋ยวผมรายงานสถานการณ์นิดนึงครับว่าวันนี้เป็นแบบไหน สถานการณ์เหตุการณ์ในวันนี้นะครับ ก็ ม็อบพรรคประชาธิปัตย์หรือว่ากบฏพรรคประชาธิปัตย์นะครับไปล้อมบ้านนายกรัฐมนตรี แล้วก็จะพังกำแพงเข้าไป แต่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเขาทำไว้ถึงสามชั้น ก็ยังไม่เข้าไปสู่ชั้นในนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ปิด เส้นทางการจราจรไม่ว่าจะเป็นแยก อโศก นะครับแล้วก็ อีกหลายพื้นที่รวมทั้งแถวสีลมในสิบสี่ สิบห้าจุดของมันนั่นแหละฮะ แต่สุดท้ายนะครับมันก็ไปไม่ได้กี่ที่หรอกครับ แล้วเมื่อเช้านี้ มีไอ้พวกกปปสสมุทรปราการ พวกควายฮะ มันบอกว่าเมื่อคืนนี้เรามีอยู่ยี่สิบห้าคน แม่งตกเลข ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงไปเชื่อไอ้สุเทพเทือกสุบรรณแล้วสถาปนาเรียกสุเทพเทือกสุบรรณว่าเป็นกำนันด้วยนะฮะเออคนกรุงเทพนี่แม่งควายจริงๆนะไปเชื่อกำนันนะฮะ เออ เท่ากับว่า วันนี้เนี่ยถูกอายัดทรัพย์สินหมด ก็มีคนเอาเงินไปบริจาคสุเทพเทือกสุบรรณช่วยกันล้างผ่านประเทศฮะ คือต้องการให้ประเทศนี้มันล่มจม แต่ว่า ขณะนี้พี่น้องก็บอกว่าเฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วกูออกไป ชุดปฏิบัติการก็บอกว่าพี่หนุ่มผมขอเถอะ เดี๋ยวผมรับผิดชอบชีวิตตัวเองเองเดี๋ยวผมไปลุยกับแม่งฮะ ผมบอกว่าใจเย็นๆขออีกสองวันฮะ นี่รัฐบาลบอกแล้วนะครับนปชก็พูดเหมือนกันว่าถ้าภายในสองวันเนี่ยวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยวันพรุ่งนี้จะไปปิดที่ สนามไทยญี่ปุ่น ถ้าปิดแล้วไม่มีการเลือกตั้งหรือไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ รัฐบาลเพื่อไทย โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าให้เวลาสองวันถ้ามึงยังแบบนี้อยู่มึงอย่าคิดว่าไอ้หยิบมือหนึ่งที่เข้ามาปิดวันนี้เนี่ยมันจะมากเท่าคนเสื้อแดงนะครับเดี๋ยวเขาระดมทั่วประเทศแล้วมึงตายฮะ จะบอกว่ามีแค่ขยิบมือเดียวแล้วบอกว่าชนะแล้วเป็นประชาชนทั้งประเทศ วันนี้ผมข้องใจ เมื่อตอนเย็นหลายๆท่านก็คงจะได้ฟังนะครับอาจารย์เขา เขาตั้งนะครับเขาตั้งสภาไอ้เขาตั้งเวทีปกป้องประชาธิปไตยขึ้นมานะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขาก็พูดกันนะครับด้วยเหตุด้วยผล วันนี้เนี่ยมันมีคนกลุ่มหนึ่งเป็นโรคจิต คือต้องการสร้างสถานการณ์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรฮะ เหตุผลของเขาอย่างเดียวคือไม่เอาตระกูลทักษิณ เหมือนพี่สมศักดิ์พูดเมื่อกี้นี้ กูจะเอาระบอบทักษิณนะมึงไม่เอามึงก็ไปไกลๆส้นตีนครับ เพราะวันนี้ประชาชนเสียงส่วนใหญ่กำลังรออยู่ ทุกคนบอกว่ามาสักทีบอกสักทีเหอะอึดอัดเหลือเกินคันไม้คันมือเหลือเกินครับ ถ้าบางคนบอกว่าคันตีนด้วยซ้ำไปฮะ ปล่อยให้มันทำปล่อยให้มันทำอยู่นะจะคลั่งตายอยู่แล้วคนเรานี่แหละของพวกเราเนี่ยจะคลั่งตายแล้วอึดอัดฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าขออีกสองวันนี้วันนี้ผมถามผู้ใหญ่เลยบอกเอายังไงเนี่ยผมจะไม่ไหวแล้วนะมวลชนก็กดดันผมผมก็ต้องกดดันท่านนั่นแหละครับตกลงท่านว่ากันยังไงกัน ท่านก็บอกว่าขออีกสองวันถ้าแม่งพูดไม่รู้เรื่องกันลุยกับแม่งเลย ระดมทั้งประเทศลุย อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง เราสบายใจได้ว่านับแต่นี้ต่อไปนับเวลาถอยหลังเลยครับว่า พวกมันจะเป็นยังไงตอนนี้ถูกอายัดเรื่องเงินที่เข้ามาสนับสนุนส่วนไอ้บริษัทไหนเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นแบบเบียร์สิงห์ฮะ เบียร์สิงห์นี่ออกมาชัดเจนถึงขนาดออกมาแก้ตัวเพราะอะไรครับยอดตกควบเลยครับยอดไม่ขึ้นฮะ ต้องออกมาขอโทษ ต้องออกมาขอโทษคนลากหญ้า นะครับบอกว่า ญาติที่ใช้ตระกูลพิลมภักดีเนี่ยนะครับเป็น ญาติที่ไม่ได้สายตรงกับบุญรอดเวอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าขอโทษพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าเขาไม่มีนโยบายสนับสนุน ทางฝ่ายไหนเขาเป็นกลางเขาบอกแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับวันนี้ ก็บริษัทไหนถ้าสืบรู้ก็ให้แม่งเจ๊งเหมือนบริษัทเบียร์สิงห์นี่แหละฮะเล่นแม่งเลยฮะ ความเสียหายเนี่ยบริษัทเบียร์สิงห์จะมาบอกว่าแค่ขอโทษไม่ได้ครับมึงต้องเอามาชดใช้ฮะชดใช้ประเทศครับจากการที่ญาติมึงกระทำระยำไว้กับประเทศฮะ หน้าตาก็ดี เรียนก็สูงแต่แม่งปัญญาอ่อนฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะเตรียมตัวยังไงครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวคือ อีกสองวัน เตรียมลางานเอาไว้ นะครับภายในอาทิตย์หน้านี่ฟูลทีมแน่นอนผมคุยกับพี่เงาะวรชัยเหมะขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้ามาลุมฮะนะครับ ก็เตรียมลางานเอาไว้ได้เลยครับเพราะ อาทิตย์หน้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขอกำลังอย่างเต็มที่ต่างจังหวัดทุกจังหวัดระดมพร้อมเตรียมความพร้อมตอนนี้สสในพื้นที่ลงพื้นที่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งถ้าไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วกกต.เลื่อนการเลือกตั้งไปมึงประเทศนี้เละแน่ฮะ เรานี่คนลากหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีทรัพย์สินใช่ไหมฮะ มีเงินไม่มากเท่าคนรวยหรอกดัดจริตกันนักตอแหลกันนักเดี๋ยวมึงอดตายกันทั้งหมดนะฮะ อย่างน้อยพวกเราเป็นแรงงานนะครับ เอาครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ นะ อย่างน้อยที่สุดพวกเราเป็นแรงงาน นะครับเป็นคนลากหญ้า แต่เราก็ยังสามารถทำมาหากินได้ฮะ ถ้าถามว่าคนรวย ถ้ามึงค้าขายไม่ได้มึงจะอยู่ได้ไหม ตายหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่นมุกนี้เหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลยื่นคำขาดกับนักธุรกิจไปแล้วนะ ว่าถ้าเลือกสนับสนุนกปปส ประเทศพัง ให้เวลาสองวันเราก็ให้เวลานะครับนักธุรกิจสองวันเหมือนกันมึงไปตัดสินใจเลยหอการค้า ไปตัดสินใจว่ามึงจะเอาแบบไหนถ้ามึงไม่หยุดให้การสนับสนุนกปปสก็ลุยคนเสื้อแดงก็เตรียมพร้อมประชาชนคนไทยก็เตรียมพร้อม ตอนนี้นักธุรกิจเสียงอ่อยๆครับไม่กล้าแล้วครับหลังจากยอดตกควบห้าบ กลายเป็นว่า ขะเถิบตัวออกมาแล้วไม่เอาละ ไม่เอาแล้วนะครับตอนนี้ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณกับพรรคประชาธิปัตย์แม่งยืนอยู่ตรงกลางครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงสองทุ่มนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลนะครับฝากผมมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่าให้สบายใจได้ว่าขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการขอบคุณครับกำลังดำเนินการในการจัดการกับพวกมันอย่างเข้มข้น ขอเวลาสองวันเมื่อมันไม่ลงเลือกตั้งแล้วก็ปล่อยมันเราได้ประโยชน์จากพวกมันครับนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเขาก็เอาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านครับเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเป็นลอกสองทุ่มนะฮะ <laughs> ครับเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ อ๋อครับครับครับจำได้ฮะขอบคุณครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย ครับ อ่ะ เอาเก็บเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณเอ้า ล่วง ขอบคุณครับเอา ฮะขอบคุณครับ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  เอา เอากล่องฮะใส่กล่องด้วยฮะอ่ะ อ๋อเอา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 ใส่กล่องฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาใส่กล่องเลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ก็นะครับรัฐบาลเน้นย้ำแล้วนะครับว่าวันนี้ยังไงมันก็ต้องเปิดศึก ถ้าถามว่าสถานการณ์สงครามกลางเมืองเกิดไหม มีทางเลือกอยู่สองทาง ทางหนึ่งปฏิวัติ ทางหนึ่งสงครามกลางเมืองขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับฮะ ทีนี้พ่อแม่พี่น้องผมเชื่อมั่นว่าคนเสื้อแดงและพี่น้องที่อยู่ตรงนี้บอกว่าทางไหนกูเอาหมดขอให้จัดการกับแม่งให้เรียบร้อยฮะ ผมคิดว่าสงครามกลางเมืองถ้าว่าถ้าวันนี้ประเทศมันเดินต่อไม่ได้มันเกิดมันก็ต้องเกิดครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพวกปฏิวัติ บอกว่าวันนี้จะออกมาปฏิวัติ ก็ต้องต่อต้านการปฏิวัติฮะในเมื่อเกิดสงครามกลางเมืองแล้วปฏิวัติจะปฏิวัติปฏิวัติมาเลยฮะ ผมมาเบื่อเบื่อที่มันจะต้องทนอยู่แบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ครับ แสดงตัวให้ชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการอะไร เราต้องการปกป้องรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยนะครับ ครับขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ทุกท่าน ได้มั่นใจเดี๋ยวในช่วงสองทุ่มผมมีข้อมูลละเอียดมาบอกทุกท่านว่าขั้นตอนหนึ่ง สอง สามเป็นยังไงนะฮะตอนนี้พบกับพี่สมศักดิ์จตุคามต่อเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ